ดีค่ะพี่น้องข่อยกับป้าสิมาถ่ายอันวิดีโอเนาะ ข่อยเฮ็ดขนมจีนมื้อนี้เฮ็ดข้าวปุ้นว่าซั่นเถาะเนาะบอกง่ายๆซะพี่น้องข้าวปุ้นเนาะ ข่อยก็เลยอยากมาอันรีวิว ให้ เพื่อนๆเบิ่งหรือว่าพี่ๆ
So everything is going to come out
น้องๆ พี่ป้าน้าอาเบิ่ง เนาะ
shortly, right?
ข่อยก็เลยสิมาเฮ็ดให้เจ้าเบิ่งว่า รีวิวโอ้ยอันอันนี้ข่อยก็เฮ็ดเองเด้พี่น้องผักกระถินก็ ปลูกเอง
I wonder you can you call me, right?
อันผักดองก็ปลูกเอง ผักซี่ก็ปลูกเอง ผักหอมป้อมมีหยังก็ปลูกเองหมดพี่น้อง แล้วก็เฮาก็จะได้เอามาเฮ็ดกินข่อยนะ ทุกอย่างเนาะพี่น้องได้ซื้อก็อันนี้ เท่านั้นล่ะ
Yeah, yeah, that that's through the
กับบักพริกก็ซื้อแน่บางเป็นบางเทื่อ บางเทื่อก็บ่ได้ซื้อบางเทื่อก็ปลูกกินเองแต่ว่าข่อยปลูกกินเองมันหน่วยน้อยเนาะ หน่วยน้อยๆบักพริกขี้หนูบ้านเฮานะพี่น้อง
Yeah, I use it. Um,
บัดนี้
I, I don't pay.
ตอนเฮ็ดนั่นข่อยบ่ได้โซ่พี่น้องข่อยก็หั่นเรียบร้อยข่อยจังมาอั่นเฮ็ดให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ นั่นล่ะข่อยก็บ่ได้กินโซ่ดอกพี่น้องข่อยกินโซ่ข่อยกินบ่แซ่บ ข่อยก็เลยเวลาข่อยเฮ็ดแล้วก็ เลยมาเฮ็ดให้เบิ่งว่า
I, I don't even use the
อาหารการกินของข่อยก็แบบบ้านๆเนาะก็
receive calls and
อยู่เมืองนอกข่อยก็กินแบบนี้ล่ะพี่น้องอยู่ไสว่าที่อยู่ออสเตรเลียจ้า
No, I just
อยู่บริสเบนเด้อ
with, with Telstra.
นั่นล่ะข่อยก็อยู่กินไปจั่งซี้ล่ะอีหยังข่อยก็กินแบบ หากินแบบธรรมชาติเอาปลูกกินเอาเองสินะพี่น้อง
So, so at the end of the day,
อาหารการกินของข่อยมัน ก็ง่ายๆเนาะ
someone will come back to you and we'll, we'll all get this sorted out, eh?
ใช่แบบใช้ชีวิตแบบง่ายๆพี่น้องบ่บ่ยุ่งยากเพราะว่าหนึ่งเจ้าของก็เป็นคนบ้านนอกอยู่แล้วเนาะ บ้านนอก เป็นคนบ้านนอกคอกนานะว่าง่ายแต่กินง่ายๆกิน กินนอนไปทั่วล่ะมีหมองนอนขอแต่ว่าฝนบ่ตกใส่หอกใส่หัวเฮาเนาะพี่น้องเนาะก็กะ เฮ็ดไป
I got your number
ทำไปแม่นบ่
well.
เนี่ย บางทีล่ะ ข้าวปุ้นน้ำยาปลาพี่น้องน้ำยาปลากระป๋อง
All right, mate. You have a good day, eh?
เด้อพี่น้อง เด้อ
And you said two to four weeks, didn't you say?
น้ำยาปลากระป๋องแล้วก็นี่ข้าวปุ้นข้าวปุ้นแห้งพี่น้อง
Yeah.
ข้าวปุ้นแห้ง แล้วก็เอามาลวกลวกแล้วก็เอามาอัน
I hate people when say that. Oh, I hate those words.
เอามาอันนี้เนาะเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดข้าวปุ้นแห้งอันตอนก็ตอนน้อยๆดอกพี่น้องเส้นเส้นน้อยๆข่อยก็เฮ็ดเป็นก้อนแนวนี้ล่ะ
Yesterday would be better, fella.
ก็เลยมาถ่ายเบิ่งพี่น้องนะเบิ่งไกลๆเนาะพี่น้องเนาะ
Okay? Because it should have been done properly in the first place.
เบิ่งติล่ะ อันนี้ สองสองมัดน้อยๆก็กินผู้เดียวเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้กินหลายคนกินกินผู้เดียวมันก็เลยแบบว่า
All right, mate. You have a good day. All right?
เฮ็ดหลายๆมันก็บ่ได้กินบ่เบิดพี่น้องกินแต่ละคาบแต่ละคาบเนาะ นี่ก็อันบักพริกขั่วพี่น้องขั่วใส่น้ำมันเนาะมันก็มากัดกินกับอันนี้อันนี้เบิ่งแดงๆบ่เผ็ดเด้อพี่น้องเด้อมันบ่เผ็ดดอก มันบ่ได้เผ็ดอันเฮ็ดแดงๆแนวนี้ก็ได้ แค่ว่ามันเป็นนั่นสีสีสันเพิ่นแดงๆซื่อๆ แต่ว่าเพิ่นน่ะบ่ได้เผ็ดเนาะพี่น้องเนาะมันก็บักพริกก็มาแล้วแม่นบ่มันก็สิมาอันผักเนาะพี่น้องเบิ่งผักข่อยติล่ะ ผัก ชั่วๆเลยเนาะผัก พุ่น งามๆเขียวหุ่มๆมันๆพี่น้องผักดองข่อยก็เป็นตาแซ่บตาแซ่บตัวละ เบิ่งไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะอืม เอาแบบตำๆให้เห็นๆเลยเนาะพี่น้องเนาะนี่ล่ะก็คือการเฮ็ดแนวอยากแนวกินข่อยก็ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะกินแบบง่ายๆบ่ได้ยากนะพี่น้องกินแบบสบานสบานกินเพื่ออยู่บ่แม่นอยู่เพื่อกินนะจ้า นั่นล่ะพี่น้องก็ก็สิเอาไว้ซ้ำนี่ก็เนาะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณได้หลายค่ะ ถ้ามักก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นางนำเด้อสาวอุบลอยู่ต่างแดนจ้า ขอบคุณจ้า บ๊ายบาย see you bye เบิ่งอีกจักหน่อยพี่น้อง เห็นมันงาม นั่นละประมาณนี้ล่ะค่ะ เนี่ย เห็นบ่